สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องคณิตคิดสนุก เรามาทบทวนเรื่องการนับหนึ่งถึงสิบ กันเลยนะคะ เด็กๆ มานับพร้อมกันกับคุณครูต้อยเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะ เด็กๆ ทบทวนเรื่องจำนวนนับหนึ่งถึงสิบ กันแล้ว ต่อไปเรามานับเป็นภาษาอังกฤษกันเลยนะคะอ่ะ one two three four five six seven eight nine ten เด็กๆ สามารถนับภาษาอังกฤษกันได้แล้วนะคะ เด็กๆ ทำการบ้านอยู่บ้านแล้วก็ทบทวนเรื่องการนับจำนวนหนึ่งถึงสิบ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ